สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับทีวี TCL นะครับขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม สั่งมาจากแอป Shopee นะครับตัวนี้นะครับ ได้มานะครับในราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันที่ สิบห้า นะครับที่ผ่านมานะครับ อ่าเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีขาตั้งมาให้นะครับ สองอันนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวที ตัวทีวีนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีคู่มือนะครับ การติดตั้งนะครับ ขาตั้งทีวีนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ ภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคู่มือนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรีโมทนะครับ อ่ารีโมทก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฐานแถมมาให้นะครับสองก้อนนะครับ อ่าถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็มีสกรูนะครับสำหรับยึดขาตั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวทีวีกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น จอแบบสลิมนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟนะครับ อ่านี่ครับความยาวน่าจะประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวสายนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ การ เปิดปิดนะครับ และก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ อ่านี่ครับก็จะมีรายละเอียด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของพอร์ตนะครับ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมาให้สองพอร์ตนะครับ แล้วก็มี ช่องสำหรับเสียบเสาอากาศนะครับ อ่าแล้วก็มี แจ็คนะครับ แดงขาวเหลืองนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ อ่าในนี้ก็จะมีขาตั้งนะครับ ก็จะทำการ ใส่ขาตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ใช้สกรูนะครับสองตัวนะครับ ต่อขาตั้งหนึ่งอันนะครับ ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม อ่าครับคราวนี้นะครับเราก็มาเสียบปลั๊กเปิดดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของภาพและเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องมือถือผมนะครับ มันสะท้อนแสงด้วยนะครับ แล้วก็ กล้องมัน ไม่ค่อยจะชัดนะครับทำให้ สีนะครับของหน้าจอนะครับ อาจจะดูเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ความจริงนะครับก็คือ จะคมชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เมื่อเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับสำหรับการใช้งานใหม่นะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ดิจิตอลทีวีนะครับ ผมจะใช้เป็น กล่องจานดาวเทียมนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภาพและเสียงกันเลยนะครับ ขอข้ามตรงนี้ไปนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับ เปิด จานดาวเทียมนะครับ มาดูภาพกันนะครับ
และฉลองที่สาหร่ายสไปรูลิน่าวางจำหน่ายต่อเนื่องมากกว่า สิบปี
นี่ครับก็ถือว่าคมชัดนะครับระดับ
พิเศษวันนี้โปรโมชั่น สาม กระปุกแถมฟรีหนึ่งกระปุกรวมสี่ร้อย
เอชดีเลยทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม
เม็ด
นี่ครับ
เคยขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ภาพคมชัดดีนะครับ เสียงก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชม สามารถที่จะไปกดดูนะครับ กดสั่งซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ ผมซื้อมาใช้งานนะครับ ก็รีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของภาพนะครับ ผมพอใจนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ การใช้งานนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ
คนคนนี้กับคนรักของเขากำลังมีเคราะห์หนักอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตค่ะ
รีโมทก็กดง่ายนะครับ สมราคานะครับตัวนี้นะครับ บริษัทเขาก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ
พยากรณ์ซ่อนรัก
ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้สองช่องนะครับ อ่าแล้วก็มี เอ วี นะครับ และก็มี ดิจิตอลทีวีมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปกตินะครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ แต่ว่าผมได้มานะครับ ในช่วงโปรนะครับ ก็จะได้มาใน ราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่ครับ ความบางนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แบบ slim เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ